ที่ห้องประชุมชมภูพันทิพย์ชั้น 6 อาคารสาธารณสุขเพื่อการพัฒนาและเสริมสร้างสุขภาพ คณะสาธารณสุขศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.นเรศ ขันธรี คณบดีคณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี เป็นประธานในพิธีไหว้ครูโบราณ คณะครุศาสตร์ ประจำปีการศึกษา 2566 ศิษย์รักรู้กตัญญู น้อมนบบูรพาจารย์ โดยมีคณะครู นักศึกษา คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีเข้าร่วมในพิธี ดร.นเรศ ขันธรี คณบดีคณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีเปิดเผยว่า พิธีไหว้ครูเป็นพิธีที่สำคัญตามประเพณีไทยที่มีมาแต่โบราณ จัดขึ้นเพื่อให้ศิษย์ได้แสดงความกตัญญูกตเวทีต่อครูอาจารย์ และปวารณาตัว รับการถ่ายทอดวิชาความรู้ เพื่อให้บรรลุปลายทางแห่งการศึกษาตามที่ตั้งใจเอาไว้ การที่ศิษย์แสดงความเคารพ ยอมรับนับถือครูตั้งแต่เบื้องต้น ก็มีส่วนทำให้ครูเกิดความรักความเมตตาต่อศิษย์ อยากมอบวิชาความรู้ให้อย่างเต็มที่ พิธีไหว้ครูจึงเป็นเหมือนการประกาศความผูกพันระหว่างครูกับศิษย์ที่มั่นคงยืนยาวตลอดไป คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี จึงได้สืบสานวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของพิธีไหว้ครูเป็นประจำทุกปี โดยตัวแทนนักเรียนนักศึกษานำพานดอกไม้และธูปเทียน ไหว้ครูอาจารย์ และจากนั้นอาจารย์จะทำการเจิมหน้าผากให้กับนักศึกษาใหม่ รับเป็นลูกศิษย์ มุ่งหมายให้ลูกศิษย์เป็นคนดี ประสบความสำเร็จในการศึกษาเล่าเรียน และมีอนาคตที่ดีเมื่อสำเร็จการศึกษาไปแล้ว
เสียงปรบมือให้ดรอีกครั้งค่ะ